เปิดนะครับขออนุญาตครับ
อ๋อมีมีเสื้อผ้าครับ
นะครับครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไอ้เปิดประตูด้านนู้นหน่อยครับด้วยครับ พี่พี่พี่
ตาย ตายเปิดตัวไอ้นี่ให้หน่อยดิ
เปิดประตูประตู ครับผมขออนุญาต
ครับ
ครับครับครับขออนุญาต ขออนุญาตตรวจสอบนะครับขออนุญาตใส่กระเป๋านะกระเป๋า
อ๋อมีเสื้อผ้า
ครับเอาออกเอาออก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 ลงมาเนี่ยครับเนาะ ขอให้เปิดให้เจ้าหน้าที่ดู
ไปถ่ายรูปนี่หน่อย
โอเคครับผม นี่ครับไอ้หมูเนี่ยมันเป็นเสื้อผ้า
อ๋อถุง ครับ
ก็โอเคโอเค นี่เป็นบุกครับ
ขอดูหลักฐานการได้มาเนาะ
เอ่อ ขอยืนยันไอ้
เอาหลักฐาน
หลักฐานอยู่ที่หน้าด่านนะครับตรงที่ด่านครับ
ด่านอะไร
อ่าด่านอ่า อย่างก็ด่านที่ก่อนขึ้นมานะครับอ่า
ด่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวิน
ครับ
ก็มันเป็นของป่าของห้ามคุณเอาหลักฐานอะไร
ก็หลักฐานที่เขาที่เอาเนี่ยขุดมาอยู่ที่นั่นครับเพราะว่าเขารอที่ด่านตรงนั้นแล้วให้ผมเอาลงไป
อืม
ไม่มีครับ
ใครผมหัวหน้าเขต
ก็เฮียบูให้ผมลงไปนะครับ
เฮียโบ้ที่ไหน โบ้ไหน
ถ้าโทรติดต่อได้ก่อนอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในนี้มันไม่มี
มาจากไหนครับนี่
อ่าโพซอ
โทรศัพท์
โซบ้านเดียวบ้านไหนบ้าง
ครับ
กี่คัน
คันเดียวครับ
เอาแล้วไหนว่ามากันสามคันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับผมลงมาคันเดียวเข็นมาคันเดียวนะครับ
เข้าไปเมื่อวานเมื่อไหร่เข้าไปกี่วันแล้วครับ
ผมเข้ามาสามสองสามวันแล้วครับ
เออนั่นแหละที่นอนนอนจอดที่หน่วยใช่ไหมเออนั่นแหละ
ครับ
ผมบอกว่าอย่าไปใส่มันใส่ได้ยังไงเล่าเขาก็ดันทุลังที่จะใส่ ก็บุกมันอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์
ก็เดี๋ยวก็ไปคุยที่ด่านนะครับตอนเนี้ยเพราะว่าเขารออยู่นั่นครับ
คือไอ้
ใครรอนะผมออกมานี่ไม่มีใคร
เฮียบู
โทรศัพท์มีมี จี พี เอส นะจับ จี พี เอส ด้วยจับ จี พี เอส นะจับไง อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับเนาะ
ครับผม
ในกี่กระสอบครับเนี่ยกี่กระสอบครับ
ไปเอาของใครมา ถาม
เออผมไม่นับครับแต
ของใคร
่เป็นกิโลผมจดกิโลมา
กี่กี่กิโล
สามตันห้าครับ
สามตันห้า
ครับ
ไปซื้อบุกของใครมา
อ่าของบ้านพ่อหลวงครับ
บ้านพ่อหลวง
ครับพ่อหลวงโปซอพ่อหลวงโปซอครับ
พ่อหลวงฉัตรชัยใช่ไหม เออ กะเสี่ยงดวงใช่ไหม ถ้ารอดก็รอดหรือยังไง
อ๋อ ไม่ครับเพราะว่าอ่าคนที่ให้ผมขนนะอ่าเขารอที่ด่านอยู่แล้ว เราให้ผมขนลงไปเลยเขาไปเจอตรงนั้น
ไม่มี
ไม่มีใครมารอนะครับท่านครับไม่มีนะ
อ๋อ ไม่รู้ครับงั้นอ่ะ
โอเคปิดประตูได้ครับ
จับ จี พี เอส ยัง จับที่ด่านได้ยังให้ถ่ายรูป ที่หลบหลบไปรถต้องออก
ผมหลบแล้วครับ
อ่าทราบมาว่าได้มีการเข้าไปขนบุกที่ที่ไหนนะครับ
อ่าที่บ้านโพซอครับ
บ้านบ้านโพซอแล้ว
ครับ
เอ่อพอกลับออกมาเนี่ยถูกจับ
ครับผม
อ่าตอนนี้เข้าไปนี่มีเจ้าหน้าที่รู้เห็นไหมครับ
อ่ามีครับอ่ามีเจ้าที่รู้เห็นแล้วก็ผมได้ถ่ายภาพเขาไว้
อืม
แล้วเขาก็ได้มาคุยกับผมว่าอ่า มาขนบุกนี่มีใบอนุญาตไหม
ครับ
เขาก็ได้ดำเนินการไปตรวจสอบพื้นที่ครับ
ฮะ
แล้วก็อ่าระบุตำแหน่ง จี พี เอส
ครับ
แล้วเสร็จแล้วอ่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ มันเป็นพื้นที่ของอ่าป่าไม้
ครับ
หรืออะไรทุกอย่างเนี่ย
เขตป่าสงวน
ป่าสงวนครับ
คือบุกที่ไปขุดที่ชาวบ้านขุดมานี่เขาเขาปลูกเองใช่ไหมครับ
ครับปลูกเองครับ
เนี่ยเป็นที่ดินมีเอกสารสิทธิ์รับรอง
ครับมีเอกสารสิทธิรับรอง
อ๋อไม่ใช่ของป่านะครับ
ครับไม่ใช่ของป่า
อืมแล้วตอนนี้คิดว่าจะเรียกร้องความเป็นธรรมยังไงบ้างครับ
อ่าเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าผมหนึ่งผมไม่ได้ไปขุดไปเก็บ
ครับ
แต่ผมอ่า
ถูกกล่าวหา
ถูกกล่าวหาว่า
อืม
อ่าไปเก็บของป่า
ไปบุกรุก
มาเก็บของป่าใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งที่ตอนนี้เราเข้าไปในเจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้ที่จับกุมเขาก็ก็ตามเราไปใช่ไหมครับ
เจ้าที่รู้เห็นครับ อ่าไปเขาก็สอบสวนแล้วครับว่าแต่เขาก็ไปตรวจดูพื้นที่นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อ่าเขาก็ให้อนุญาตขนขึ้น
อืม ครับ
ครับ
เขาไม่ได้ห้ามใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้น
แต่พอพอมาวิ่งบนถนนดำแล้วเขาเขาจับ
ครับพอหัวออกหนุนดำมาออกจาก โพซอมาแล้วเขามาดักจับกลางทางครับ
อ๋อดักจับแล้วเขาเขาบอกข้อหาอะไรไหมครับ
อ่าข้อหา
ยังยังไม่ได้บอก
อ่า มีสองข้อหามาครับว่าขนบุกไม่รับอนุญาต
อืม
กับเก็บของป่า
อ๋อสองอย่างนะครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ไม่ปลูก แต่เขาปลูกปีแล้วเขาปลูกแล้วก็มันจะเขาว่า ถ้าปลูกข้าวโพดแล้วจะลง พืชอื่นๆก็ไม่ไม่ดีว่า
ครับ
ดินเสียดีด่างอะไรเนี่ย
ดินเสียเนาะ ปลูกบุกดีกว่า
ครับผมเขาว่า บุนี่เขาปลูกมัน นานแล้วนะที่เขาให้ ตั้งแต่นายกจลาเนี่ยบอกว่าปลูกบุกนี่ เป็นส่วนเสือป่าได้ ไม่ได้ตัดแต่งอะไรสักอย่าง
ครับ
อืมก็เลย ว่าปลูกในป่าก็ได้ ก็เลยเขาปลูกในป่านางห้วยแม่แสนนี่เขาปลูกลาที่เขาบวชนั่นแหะ
เป็นเป็นแนวกันไฟได้เนาะ
ครับ ก็เลย พุน้ำออกไม่ได้
นำออกไม่ได้แต่ส่งเสริมปลูก
น้ำออกไม่ได้ก็เลยก็ก็เลยเขาย้ายว่าบอกว่าเขาไม่ได้ปลูกใน ในพื้นที่ทางกิน
อ่าครับ
ก็เลยเขาย้ายไป ปลูกต่อที่พื้นที่ทำกิน
ครับ
น้ำออกก็ไม่ได้ก็เหมือนเดิม
พอเอาไปปลูกในพื้นที่ทำกินแล้วก็ยังเอาออกไม่ได้เหมือนเดิม
นั่นแหละ
ครับผม ชาวบ้านเดือดร้อนก่อ
เดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนมากเนาะ
ก็เดือดร้อนก็มันอยู่ในกฎหมายกับชาวบ้านก็ ไม่รู้ว่ามันจะกี่กฎหมายละ ไม่ได้เรียนกฎหมายอ่ะ
อ่าครับ มันได้เรียนกฎหมายเนาะโดนเปิ้นอันบังคับ
ครับ
ข่มขู่เนาะอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับผม นี่อะไรก็โดดจะถ้าโดดจะก็เพื่อป่าเพื่อท้อเลี้ยงลูกเลี้ยงอันนี้มีลูกเล็กๆนี่ก็จะเอาจะได้ก็ ไม่ไอ้ดูนะถ้าพ่อแม่ตีคุดตีตะลากลูกใครจะไปเลี้ยงนะกะเขาไม่กล้าจะ
ครับอ๋อก็เลยบอกกล้าที่จะเอาออกเนาะ
ครับผม
ทั้งทั้งที่ปลูกอย่างถูกต้องขออนุญาตปลูกแล้วทำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้ว
ครับผม อ่า เพราะ ครับผมพอดีเขาถามว่าต้องปลูกในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์ ก็ตั้งตั้งบริษัทเอกสารสิทธิ์ก็ไม่มี
ครับแล้วแล้วทางหัวหน้าอ่า หน่อยเหรอที่เปิ้ล มาส่งเสริมก่อให้ปลูกอ่ะ
โอ้นั่นหน่อยนี่มันย้ายมาหลังจากนี้แหละหลังจากที่นายกอันนี้ก็แต่ก่อนผมไม่ค่อยรู้จักได้ยินแต่ชื่อไม่กี่ปีนี่แหละ
อ๋อแต่เปิ้ลส่งเสริมด้านการเพาะปลูกที่นี่นะ
ที่เขาว่าอืม อืม
อืม
แต่ก่อนผมไม่รู้จักนี่
ครับ อืม เป็นได้บุกเนี่ยรายได้ดีไหม
ถ้า แสดงว่าถ้าขายได้นี่ก็ดีกัน
ถ้าได้ขาย
ถ้า
ดี เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวได้เนาะ
ขายไม่ได้ใครจะเอาเลย อ่า ถ้าขายได้นี่ก็บกเป็นอย่าง แล้วก็ เนี่ย อย่างเดียวที่ขายไม่ได้นี่กัน
เสียอย่างเดียวที่ขายไม่ได้เนาะ ครับผม นี่ความเดือดร้อนของเกษตรกร ตำบล เสาหิน บ้านโพซอเนาะ
ครับผม